สวัสดีครับ ร้าน MC MOCYC นะครับผมวันนี้นะครับเอ่อผมขายมาทั้งหมดนะวันนี้ทั้งวันนะครับเหนื่อยมากวันนี้สี่คันแล้วนะครับผมนี่นะครับคันที่สี่ของเราวันนี้นะครับกำลังจะไปส่งรถนะครับเจ้า pg-1 คันนี้นะอายุรถเนี่ยแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะวิ่งเลขไมล์แค่ หนึ่งพัน กิโลนะครับลูกค้าทักมาคุยเมื่อคืนนะครับวันนี้จับจองเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปส่งรถให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าขอตี turn เป็นทัชแชนี่นะครับวิ่งแค่ สี่พัน โลเหมือนกันนะครับสภาพสวยๆเลยเป็นสีเทาแลมโบใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะก็เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับรอรับชมได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับส่งไม่ไกลนะครับมีนบุรีนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก สองทุ่มไหมเพราะว่ารถมันติดนะเวลานี้รถมันติดนะก็น่าจะถึงประมาณสักสองทุ่มนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเคสนี้นะครับลูกค้าเห็นรถสภาพสวยๆแบบนี้แล้วจะแบบชอบ happy แค่ไหนนะครับแล้วก็รถลูกค้าจะสภาพเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะถ่ายดูเลยครับว่า สภาพตัวรถเป็นอะไรยังไงมีตำนงตำหนิตรงไหนไหม
อันนี้คืออะไร
น่าจะเป็นจุดยึดน็อตบางโคลนเขานะ
เหรอ
ก็เป็นอยู่ด้านในอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีสนิมด้วย
โอ้โหตำหนิแล้วใหญ่เลย
<laughs> ทำไมมีสนิมอ่ะ
ไอ้ที่ มันคาบนิดเดียว
อืม เนี่ยฝั่งฝั่งเนี้ยครับเนี่ย ตายแล้ว
ตายแล้ว
เจอเขาแล้ว
ไอ้พวกนี้เอาออกได้พี่มันเป็นผิวพื้นผิวมันเหล็กอยู่แล้วมันเหมือนจะเหมือนอารมณ์ feel เหมือนที่ลูกค้าคนส่วนใหญ่ชอบถามเลยว่า อะไรนะจานเบรกจานเบรกทำไมล้างรถเสร็จแล้วเป็นสนิม feel นั้นเลย
นี่รถวิ่งมาแล้วจริง
รถวิ่งมาแล้วจริงเหรอทำไมอ่ะ
ดูใหม่เกิน
ดูใหม่เกินเอาเมื่อกี้มันมีสนิมเลย อ๋อ book service อยู่นี่กุญแจรถมีมาให้สองดอกนะครับดอกสองดอกนั้นไม่เปิด เอ๊ะเปิดแล้วไม่หรอ แล้วก็นี่
อืม
book จะอยู่นี่ครับอันนี้รถอ่ะเจ้าของเขายังไม่ได้เช็คพันโลมานะครับเดี๋ยวพี่เอาไปเข้าเช็คพันโลด้วยนะ
ออกจากศูนย์มาแล้วแบบ เหมือนเหมือนแค่ขับอยู่ในวนไปวนมาในศูนย์
ผมเคยนี่ละเออผมเคยได้รถศูนย์กิโลก็มีนะ
เหรอ
เออผมได้ประจำตามที่พี่เห็นในในเพจเลย ไม่มีอุบิเหตุแน่นอนรถล้มไม่มีล้มไม่มีชนครับอืม ไอ้สตาร์ทฟังเสียงเครื่องเออ
เออเปิดสวิตช์เนาะ
ยังไม่ได้สตาร์ทฟังเสียงเลยอ่ะพี่สตาร์ทเลยอ่ะ
ไม่ต้องกำเบรกใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรถแบบนี้ไม่ต้องครับสวิตช์อันนี้ run off รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เคยใช้
อ่าถ้าเกิดสมมติพี่เดี๋ยวพี่โทรมาถามผมแน่เลยถ้าพี่ผมไม่เคยใช้อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันจะให้อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค แล้ว
ถ้ามันอยู่ข้างบนอ่ะมันจะกดกดปุ่มสตาร์ทไม่ติดอ่าต้องอยู่อันนี้ไว้ข้างล่างแล้วกดปุ่มสตาร์ท อ่าเป็นไง เสียงนุ่ม
ทำท่อครับก็ไม่ได้ทำท่อมาใช่ไหม
ไม่ได้ทำครับอันนี้เสียงท่อเดิมเลยเสียงท่อเดิมมันจะนุ่มแบบนี้อยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็ เอ่อไฟฉุกเฉินเขามีมาให้จากโรงงานเลยครับ
อืม
อันนี้เราแต่ต้องออกไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันเดี๋ยวน้อยมาก มีปุ่มสตาร์ทมีฟาสไฟมาให้ด้วย อ่าไว้ออกทริปน่าจะต้องขี่พี่น่าจะไม่ได้ขี่เร็วมั้ง แต่น่าจะเร็วนะคันนี้ก็ทำเหมือนกันนะเออ
ก็ เริ่มกลัวอีกทีว่าจะไปทำอะไรเพิ่มแล้วกัน
จะรอดไหม
เนี่ย รอดทำเพิ่มก็ได้
เราตตตสไตล์เราแล้วที่เรา
ก็ step แรกก็สเตอร์ก่อนนะ นะครับสเตอร์ไม่ไม่พอก็ไปลูก
โอ้อันนั้นไม่รู้ละไอ้พวกคำพวกอะไรพวกนี้ผมไม่รู้ละ
เขามีชุดแต่งอยู่
แต่ pg-1 มาทีไรผมก็ขายได้ตลอดเลย
รถมันเริ่มหายากแล้วใช่ไหม
อ่าเห็นเห็นเขาว่าอย่างนั้นรู้ไม่รู้ว่ารู้จักร้านอะไร เจ พี ไบที่เขาอยู่ลำพูนที่เขาทำเกี่ยวกับติดสปอร์ตลงสปอร์ตไนท์หรือเปล่า
อืม
ที่ดังใน TikTok อ่ะ เขาก็มาซื้อรถร้านผม
เอาเหรอ
เออแล้วมาซื้อ pg-1 เขาบอกว่าเขาหารถในศูนย์ที่เชียงใหม่ไม่ได้เลย เขาก็เลยมาเอาที่ร้านใหม่แต่แต่ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะกับตัวคันเนี้ย ไม่มีใต้เบาะ
เออ
ไม่มีเก็บน้ำมันอย่างเดียวที่ต้องติดกล่องหลังเพิ่ม มันจะรถแบบแนวขึ้นเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อแล้วไงยังไม่ทันไรเลย ตัวตัดแน่นอน
ไม่คุณไม่ได้ไม่คุณใส่เลยไม่ใส่นะ
ว้าวนุ่มไหม
ลงมา
ให้มันที่นุ่มเสียงพ่อนุ่ม
กลิ่นยังใหม่เลย
กลิ่นยังใหม่เลย อ่า ต่อไปนะครับเรามาคันนี้กันมาดูเจ้าแคนนี่กัน เอ้ยผมเก็บลืมให้บุ๊กที่คอมขอ
ไม่เกี่ยวเข้าไปในระบบนะทั้งสำเนาครับ
มามามาเช็คบุ๊กกันต่อนะครับ
A few moments later.
บ๊ายบายขอบคุณครับพี่
เท่
<chuckles> เท่
ก็เท่นะ
หล่อเลยแหละ
คนขายก็เท่นะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>
เรียบร้อยครับหลังจากส่งมอบรถให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะลูกค้า happy มากนะครับรถมันเท่นะครับตามที่ได้ยินเมื่อกี้นี้เลยอ่ะแล้วก็มาต่อนะครับคันนี้นะครับทัสแคนนี่เข้าใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับผมเป็นรถปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมเลขไมล์ใช้มาแค่ สี่พัน กิโลนะครับแล้วก็คันนี้จะได้เป็นตัวสีเทาแรมโบนะครับเดี๋ยวคันนี้จะมีถ่ายคลิปรีวิวรอบคันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ใครนะครับที่อยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับมือสองได้ราคาสูงนะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็รถติดผ่อนติดไฟแนนซ์ผมก็รับซื้อนะครับปิดบัญชีให้นะครับอย่างลูกค้าคันนี้ตี turn นะครับเป็นลูกค้าตี turn นะอ่ะก็รับซื้อรับ turn ให้เหมือนกันนะครับให้ราคาสูงติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับผมอ่าติดต่อกันมาได้เลยนะครับคันนี้ว้าวอีกหนึ่งคันสวยมากเดี๋ยวมารอติดตามคลิปรีวิวรอบๆคันอีกทีหนึ่งขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ